สวัสดีจ้าทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ หนาวจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เหมือนเดิมจ้ะ หายหน้าหายตาไป 2-3 วัน เพราะว่าสาวแหล่เร่งอบเห็ดเนาะจ้ะพี่น้อง เร่งอบเห็ด เพราะว่ามันสิได้ หิมะก็สิตกแล้ว บางเทื่อสาวแหล่มาเก็บเห็ด สาวแหล่ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ เพราะว่าฟ้าวนะพี่น้อง หิมะตกนำ เวลาเฮาเอามาถ่ายสิ โทรศัพท์มันก็สิเปียกเนาะ เอา เว้าโดนแล้วพี่น้อง หันกล้องเก็บเห็ดกันเลยจ้ะ ขาหัก เห็ดเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มหายากแล้วพี่น้อง เริ่มเก็บยากแล้ว เพราะว่าบางดอกเขาก็ตามอายุขัยเขาเนาะพี่น้อง เขาเก็บบ่ทันจังซี้ เขาก็เน่า เขาก็เฒ่า เขาก็แห้งถิ่ม เขาต้องได้ย่างเลือกเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเก็บผู้เดียวเนาะ แล้วก็เห็ดมันหลาย ขนาดมาเก็บซุมื้อก็ยังเก็บบ่ทันอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกเห็ดก็เริ่มจะเป็นสีขาวแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะเขาแห้งเนาะ แห้งแล้วก็เป็นน้ำแข็ง เนี่ย คันเฮาเก็บบ่ทันเขาก็จะเสียไปจั่งซั้นนะพี่น้อง เน่า เฮาต้องได้เลือกเอาจ้ะ ดอกน้อยๆ แน่ๆ เป็นน้ำแข็งเบิด แห้งเบิด แต่ว่าให้สังเกตเบิ่งขาเขา ถึงเขาจะดอกแห้ง คันขาเขาสีเหลืองจั่งซี้ คือว่าเห็ดบ่ได้เสียจ้ะ โอ้ เสียดายนะจ๊ะพี่น้อง เต็มเลย เป็นแบบนี้เต็มเลย อันนี้คือเฮาเก็บบ่ได้แล้วจ้ะ เขาแห้งคักแล้วเนาะ คันเขาบ่แห้งถิ่มเบิดเนาะพี่น้อง โอ้ย ก็จังสิบ่เสียเวลาในการย่างหา ในการเลือกเก็บ โอ้ เสียดาย เสียดายพี่น้อง แข็งเป๊กเลย จังซี่คันขาเป็นจังซี่เฮาก็เอาบ่ได้จ้ะ ไปหาจุ่มใหม่พี่น้อง จุ่มนี้เอาได้อยู่ เพราะขาเขายังเหลืองอยู่ ไปมื้ออื่นสาวแหล่สิพาพี่น้องไปหาป่าใหม่จ้ะ เพราะว่าป่านี่เฮาเก็บบ่ทันแล้ว พุ้นน่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าดอกเขาเฒ่าหรือว่าอิหยังเด้ ดอกยังหนุ่มๆ อยู่ แต่แข็ง ไปจังซี่เฮาเก็บได้ เฮาเบิ่งขาเขาจ้ะ สาวแหล่ไปทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะ มันแกะบ่ออกพี่น้อง มันแข็ง ดอกน้อยๆ แน่ๆ อยู่ เขาแข็ง เขาแห้ง นี่ก็ดอกน้อยโพด ขาเขา เพราะว่าคันหนาวคัก เขาก็บ่ใหญ่แล้วพี่น้อง <laughs> มีแต่สิแห้งแบบนี้ แล้วก็เป็นน้ำแข็ง เอฟซีท่านที่เพิ่นได้รับเห็ด เพิ่นก็เฮ็ดเมนูกินแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าแซ่บ แล้วก็เพิ่นก็ติดใจนะ เพิ่นก็พากันโทรมาสั่งจองอีกคนละ 5 โล 6 โล หลายเลยจ้ะ สาวแหล่ต้องขอบคุณหลายๆ เลยจ้ะ แล้วก็มื้อนี้วันจันทร์เนาะ
เนี่ย
ญาติสาวแหล่ก็ได้รับเห็ดอีกรอบแล้ว เพิ่นกำลังเตรียมจัดส่งให้ แพ็คให้ ส่งมื้ออื่นเด้อจ้ะ ส่งพรุ่งนี้เนาะ ส่วนท่านใดที่ท่านได้รับ สาวแหล่ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะ แต่ท่านได้รับแท้จ้ะ คันบ่ได้รับเห็ด สาวแหล่ยินดีคืนเงินให้ มื้ออื่นสิลองไปสำรวจป่าใหม่เนาะพี่น้อง เพื่อเขาจะได้แห้งหลาย เพราะว่าบางป่าเขาสิบ่คือกันเนาะพี่น้อง บางป่ากะเห็ดกะเฒ่าแห้ง โอ้ยค่ะ บางป่าเห็ดกะแข็ง ขางาม เสียเวลานำเลือกเห็ดนี่แหละ ย่างเลือกเห็ดนี่ ป่า หน้าเห็ดหน้าผลไม้สิอยากมีจัก 10 มื้อเนาะ สิได้ฟ้าวเก็บ คันเขาบ่แห้งบ่เน่าถิ่มเนี่ย โอ้ย จังสิโพดโพคัก พี่น้องเสียดายเนาะ โอ้ย เห็ดหลายพี่น้อง แต่ว่าเก็บบ่ได้ทุกดอก ได้เลือกเอา แข็งเป๊ก แล้วเอฟซีถามสาวแหล่ว่าเห็ดนะ เฮาสามารถเก็บได้โดนบ่ คันเฮาลวก แล้วก็แช่ช่องฟรีซแล้ว เขาอยู่ได้เป็นปีจ้ะพี่น้อง ใส่ช่องฟรีซไว้หรือเอาไปตากแดดใหม่เนาะ แล้วก็ใส่ถุงกระดาษ เริ่มค่ำมืดแล้วพี่น้อง เริ่มมืดแล้ว นี่สาวแหล่ก็เก็บบ่ได้หลายดอกพี่น้อง เสียเวลาในการเลือกเห็ด พอเฮาเก็บขึ้นมาสิต้องเช็คเบิ่งขานำเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันขาเขาสีเหลืองงาม เฮาค่อยเอาได้ แล้วก็ไปเลือกอีกเทื่อหนึ่งอยู่บ้าน เพราะว่าคันมืดหลายเฮาก็เหลียวบ่เห็นดอกเห็ด สีเขากลมกลืนกับใบไม้โพด สาวแหล่ก็สิโทรพ่อน้องเอน่ามาฮับพี่น้อง มืดแล้ว มืดแล้ว ขนเห็ดออกมาจากป่าแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จะเป็นผลงานของวันนี้ ได้หนึ่งกระสอบ แล้วก็หนึ่งถุงหูหิ้วหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ้ารถพ่อน้องเอน่ามา มันมืดไวจ้ะ หัวแต่บ่าย 3 ครึ่งอยู่ เพิ่งจะบ่าย 3 ครึ่งแต่มืดแล้ว สาวแหล่ก็เลยออกมาจากป่า เทิงมันหนาวนำจ้ะ ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่จ้ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย